ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิศาสตร์และสภาพภูมิอากาศล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนจนกลายเป็นปัญหาสาธารณสุขที่ภาครัฐต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือและแก้ไขให้ครอบคลุมและครบวงจรเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายได้มีการยกระดับการให้บริการด้านสาธารณสุขเพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่มโรคของประชาชนในพื้นที่จึงได้จัดตั้งศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายขึ้นซึ่งเป็นการแพทย์สาขาหนึ่งที่มุ่งเน้นการดูแลรักษาและฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้ป่วยให้กลับมาแข็งแรงหรือกลับสู่สภาพเดิมให้ได้มากที่สุดและป้องกันไม่ให้เกิดความพิการซ้ำซ้อนหรือลดอาการพิการที่อาจจะเกิดขึ้นได้
สำหรับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับมีที่มานะครับสืบเนื่องจากนโยบายของทางเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายซึ่งโดยผู้บริหารนะครับให้ความสำคัญในกับภาคประชาชนและก็ประชาชนในพื้นที่ซึ่งในบริบทของเมืองนะครับเราเป็นชุมชนเมืองที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเก่าดังนั้นการดำเนินการนะครับจะทำให้ประชาชนที่มารับบริการไม่ได้รับความสะดวกเราจึงจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือนะครับแล้วก็จัดตั้งศูนย์ขึ้นมานะครับครั้งแรกสุดเราจัดตั้งเป็นงานกายภาพบำบัดซึ่งทำหน้าที่ดูแล บำบัดกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาทางสุขภาพและต่อมาเมื่อมีการเจริญเติบโตมากขึ้นและประชากรเพิ่มมากขึ้นเราจึงได้ดำเนินการให้จัดตั้งให้เป็นศูนย์ เวชศาสตร์ฟื้นฟูขึ้นในปี 2567 งานเวชศาสตร์ฟื้นฟูปัจจุบันประกอบไปด้วย2งานหลักที่อยู่ในความรับผิดชอบคือ 1 คืองานกายภาพบำบัดและ 2 งานแพทย์แผนไทยซึ่งปัจจุบันได้มีประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมากซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำให้ครอบคลุมทั้งในปัจจุบันและอนาคตอีกต่อไปครับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนะมีการให้บริการอยู่ใน2ลักษณะ 1 ก็คือบริการเชิงรุกเข้าไปในชุมชนนะครับเป็นการให้บริการกับประชาชนที่มีภาวะพึ่งพิงเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยที่ไม่ได้รับความสะดวกซึ่งเทศบาลจำเป็นจะต้องให้การช่วยเหลือในคนกลุ่มนี้ กับ2ก็คือ ในเรื่องของการบริการตั้งรับในศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายซึ่งเป็นการให้บริการกับประชาชนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมที่จะสามารถเข้ามาใช้บริการโดยการพบแพทย์และก็เข้ามาใช้บริการกับศูนย์ของเวชศาสตร์ฟื้นฟูต่อไปครับสำหรับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายนะครับมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีคุณภาพสำหรับที่จะให้บริการกับประชาชนที่มารับบริการ นะครับโดยส่วนของงานศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูในเรื่องของ แยกเป็นเรื่องของงานกายภาพบำบัดนะครับก็จะมีนักกายภาพบำบัดและผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดที่จะช่วยทำหน้าที่ดูแลฟื้นฟูสภาพของผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บและได้จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษานะครับให้มีสภาพที่สมบูรณ์ งานแพทย์แผนไทยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยเป็นแพทย์แผนไทยและผู้ช่วยแพทย์แผนไทยซึ่งจะทำหน้าที่ในการรักษาตามแนวทางการรักษาของแพทย์โดยการนวดและก็แช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรและให้การรักษาอื่นๆโดยการให้ความรู้กับประชาชนประกอบไปด้วยซึ่งการรักษาจะต้องเป็นไปตามแนวทางที่แพทย์กำหนดเป็นหลัก สำหรับเครื่องมือเครื่องใช้ อุปกรณ์ทางการแพทย์ของศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเทศบาลพระเจ้าสมิงพรายเราจะประกอบไปด้วยเครื่องเลเซอร์เครื่อง shock wave เครื่องดึงหลังนะครับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานซึ่งเราจะไปใช้กับผู้ป่วยในการใช้งานเราจะใช้ทั้งในเชิงรับและในการเชิงรุกลงไปในพื้นที่เพื่อให้บริการกับประชาชนที่ด้อยโอกาสอีกด้วยสำหรับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเทศบาลเจ้าสมิงพรายในอนาคตที่เราวางแผนไว้ว่าเราจะทำการในเรื่องของให้มีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและก็ดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะติดเตียงในพื้นที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายจะได้จัดอบรมเป็นคอร์สระยะสั้นให้กับประชาชนผู้มีความสนใจเพื่อให้ได้รับความรู้ในเรื่องต่างๆที่จะดูแลสุขภาพของตนเองและก็นำไปสู่ประชาชนพี่น้องในชุมชนและที่สำคัญ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูได้จัดทำศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์เครื่องช่วยเหลือคนพิการสำหรับให้บริการประชาชนที่ด้อยโอกาสนะครับให้ได้รับการบริการอย่างครอบคลุมทั่วถึงทุกคนและก็เพื่อที่จะให้เทศบาลเจ้าสมิงพรายได้เป็นศูนย์ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยทุกกลุ่มวัยให้เป็นไปตามบริบทของเมือง ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายยินดีที่จะให้บริการกับประชาชนทุกกลุ่มวัยทุกเพศ เพื่อที่จะให้บริการกับประชาชนทุกสิทธิ์ให้ได้รับบริการที่ดีที่สุดเพื่อที่จะประชาชนในพื้นที่จะได้มีสุขภาวะที่ดีตามบริบทของเมืองของเทศบาลเจ้าสมิงพราย